สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกริดนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Need for Speed Heat นะครับผม ซึ่งตอนนี้มีคน request มานะครับผม อยากให้พี่เล่นรถเอ่อ Mazda RX-7 นะครับผมนะ ผมก็เลยจัดให้นะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมจะมาเล่นนี่แหละ รถคันนี้แหละ นี่โตเกียวดริฟท์ฮะนี่คันนี้แหละมาจากหนัง Fast and Furious ภาคสามฮะหรือว่ารถฮานนั่นแหละครับผมนะนี่ครับผม ผมก็แต่งเรียบร้อยแล้วครับผมนะ มาเริ่มก็ได้ ในโอ้โหแรงจัดครับผม แรงจัดนะโอ้โหเป็นไง เอาละนี่รถ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด นะรถญี่ปุ่นนะ นี่ครับผมรถจากหนังโตเกียวดริฟท์ฮะ อุ้ย drift ยากหน่อยนะ มาเดี๋ยวมา drift ตรงนี้แหละ บังคับด้วยนะต้องใช้เบรกมือต้องบังคับด้วยครับผม นี่โอ้โห เบรกมือ นี่เป็นไงอ๋อ การ drift ในเกม Need for Speed ก็ค่อนข้างยากครับผม drift ยากมากเลย มันต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆนะครับผม สาย drift ก็แนะนำเลือกรถ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด นะ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด สาย drift ครับผม นี่ ซึ่งบอกตรงๆนะว่าอันนี้ลง mod นะครับผม Project Unite นะครับผม Project Unite แน่นอนนะ ผมชอบ mod นั่นแหละเพราะเพราะว่าถ้าเดิมๆมันมันไม่ค่อยโอเคไง ผมชอบ mod มากกว่าไงเอาไปฮู้นี่ครับผมเป็นไงแรงไหมล่ะพี่ฮานรถพี่ฮานนะรถพี่ฮาน อุ้ยอุ้ยอุ้ยชนชน <laughs> เอาโหเป็นไงเนาะ drift โคตรเท่เดี๋ยวมา drift ตรงไหนดีท่านผู้ชมเอา drift ตรง ตรงไหนนะสนาม drift อะ ไหนว่าสนาม drift ผมก็หาอยู่นะสนาม drift อยู่ตรงไหนอะ อ๋อนี่ไงนี่ไง โอเคโอเคเดี๋ยวผมต้อง warp ก่อนนะโอเค ไปทางนี้แหละโอเค คือจริงๆอยากเปิดเพลงโตเกียวดริฟท์นะแต่ว่าเพลงกลัวโดนลิขสิทธิ์ครับผมผมก็เลยไม่กล้าเปิด นะ เพราะว่าเพลงโตเกียวดริฟท์มันก็ติดลิขสิทธิ์อยู่แล้วครับผมมันเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับผม นะ ผมก็เลยเอา Audio Library ดีกว่าครับผม Audio Library มันปลอดลิขสิทธิ์ครับผม ไหนครับผม นี่เป็นไงโอ้เฟี้ยวฟ้าวว่ะ รถพี่ฮานนะรถพี่ฮาน เราไปเราไป เรามา drift ตรงนี้แหละ นี่เป็นไงเบรกเบรกเบรก เอาเริ่มได้ ง้อเป็นไงรถพี่ฮาน นี่ครับผม Mazda RX-7 ฮะ นี่ ง้อเป็นไงเฟี้ยวฟ้าว่ะ <laughs> หมาหมา ไป ฮู้ยกล้อ โอเคไม่ต้องไม่ต้องเร็วเร่งเร็วสุดก็ได้ นี่นี่ drift โชว์ drift โชว์ เอาละจังหวะนี้โอ้โหเป็นไงโอ้โหโคตรเท่ เอาละ เอาละ drift จังหวะนี้เป็นไง อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหสามหมื่นสามหมื่นคะแนนโคตรเท่โอ้โห เอาละคูณสี่ นี่ห้าม fail นะห้าม fail เออเออเป็นไง เก็บให้ได้ห้าแสนนะเว้ยไม่รู้เก็บได้หรือเปล่านะไม่แน่ใจ เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย drift ยากหน่อยนะ Need for Speed นี่ drift โคตรยากเลย drift ยากกว่า Forza ผม เอาละจังหวะนี้ นี่แหละเน้น arcade นะผมเน้น arcade เน้นสายแต่งครับผม นี่อ่ะอ้อ อ้อเป็นไง นี่อ่ะโหไฟฟ้าว่ะ งอ เอ้ยชนไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาโหเป็นไงยังได้คะแนนอยู่ครับผม แต่ห้ามชนกำแพงนะห้ามชนกำแพง อาจจะเสียหลักได้ครับผม เอาละ drift โชว์ฮะ drift โชว์ไม่ต้องติดไม่ต้องติดในตาครับผม เพราะว่าอันนี้ใส่ drag ครับใส่ drag ครับผมทุกที่เหลืออื่นก็ drift drift ใส่หมดเลยครับผม นะ นี่ครับผมนี่เป็นไงไฟฟ้าวะ เอ้ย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 โอ้โหเกือบไปแล้ว เอ้ยเอ้ย เนี่ย drift โคตรเท่ฮะ drift โคตรเท่ อุ้ยอุ้ย คิดว่าคิดว่าจะได้หรือไม่ฮะเฮ้ย อุ้ยอุ้ย ไฟฟ้าน่าดูว่ะอ๋อ เอ้ย เอาละ drift โชว์ drift โชว์ ไหนครับผมไหนอะ โตเกียวดริฟท์อะโตเกียวดริฟท์โตเกียวดริฟท์โตเกียวดริฟท์อะ ไหนอะ เฟี้ยวฟ้าวว่ะอ๋อ เฮ้ยใช้เบรกมือด้วย เกือบชนเกือบชนเกือบชน อ๋อเกือบชนเกือบชน เฮ้ยจะได้หรือไม่ เย้ได้แล้วได้ห้าแสนคะแนนแล้วโว้ยฮู้เป็นไงล่ะโคตรเก่งอ่ะ เห็นไหมผมฝึกเก่งแล้วเนี่ย ต้องใช้เบรกมือด้วยนะเวลา drift อ่ะ นี่นี่ กดนิดเดียวก็พอครับผมไม่ต้องกดแช่มากนะครับผม เอาละจังหวะนี้ โหเป็นไงเอ้ยชนชนเข้าไปชนเข้าไป อย่าชนจะชนเอ้ย เห็นไหมชนติดลบคูณนั่นเนี่ย โอ้โหเหมือนมันขึ้นสีแดงเมื่อกี้ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมก็พอได้ครับผม Need for Speed นี่ระบบฟิสิกส์การขับรถเนี่ยขับรถ drift ก็ค่อนข้างยากครับผม ยากกว่า Payback ครับผม Payback ก็ drift ง่ายครับผม แต่ภาค Heat เนี่ยมันมัน drift ยากนะ ต้องฝึกฝนครับผมค่อยๆเร่งก็ได้ค่อยๆเร่งฮะ เวลา drift อะ แนะนำรถ ไอ เจ็ด ครับผม drift มันสุดนะเอาคันนี้แหละมันสุดคันนี้แหละ นี่แหละรถญี่ปุ่นนะ เจ ดี เอ็ม อะเนี่ย เบรกมือด้วย เนี่ยเฟี้ยวฟ้าว่ะ <laughs> เย้ได้เจ็ดแสนวู้สุดยอดสุดยอด อันนี้ปรับยากนะนี่อยากได้อยากได้คะแนนเยอะเลยครับผมปรับยากครับผม โอ้โหไม่มีเงาเลย <laughs> ทำไมไม่มีเงาวะ งงมากเลยโอเค เราไป drift ที่อื่นเนาะตรงไหนวะ ขึ้นภูเขานั่นแหละ drift บนภูเขานะนี่นี่นี่ drift บนภูเขา warp เลยแล้วกันไป มาแล้วเว้ยนะนี่เรามา drift บนภูเขานะฮะ แบบสไตล์ Initial D ครับผม แต่อันนี้เป็นโตเกียวดริฟท์ครับผมนะนี่ เอาละนี่อะ drift drift มันต้องมีจังหวะดีๆครับผม ใช้เบรกเบรกมือด้วยครับผมนี่ครับผม ง้อเป็นไง ได้คะแนนเฉยเลย เอาละ drift โชว์ฮะ drift โชว์ นี่เป็นไงหล่อจัดเลยฮ่อ เฮ้ยเฮ้ย เกือบไปแล้ว นี่ผม drift เอารถพี่ฮานนะเอารถพี่ฮานมาซิ่งครับผม สาย drift อะรถพี่ฮาน เฮ้ยเกือบไปแล้ว ไหนว่าไหนว่าเอ้ยชนชน ไหนว่าไหนไงเจอแล้วเจอแล้ว ผมเจออยู่แต่ว่าไม่รู้มันอยู่ตรงไหนวะ นี่นี่นี่ drift drift แข่ง drift เก็บคะแนนนะผม จัดไปพี่น้องไปเลยดิเออ ไปยูฮูในอ่ะเฮ้ย ค่อยค่อยค่อยๆก็ได้ไม่ต้องตีในตัดก็ได้ เบรกมือ ในตกถนนไม่เป็นไรครับผมยังเก็บได้คะแนนได้เลยครับผม เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โห โอ้เป็นไงโอ้โหได้สามหมื่นนะโอ้โหเป็นไง หล่อจัดนะเอ้ยเบรกมือในอ่ะโอ้โห เอ้ยเอ้ย เอ้ยนี่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ฮะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยเบรกมือ ในอ่ะโอ้โหเป็นไงเฟี้ยวฟ้าวอ่ะโอ้โห drift drift ฮะ drift drift อุ้ย นี่ครับผมโอ้โห นี่รถพี่ฮานนะ ฮู้ drift โชว์ drift โชว์ เฮ้ยใช้เบรกมือทำไมเนี่ยโท drift โชว์ drift โชว์เอออุ้ย นี่ฮะรถรถอย่างเท่ฮะรถญี่ปุ่นนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบไปแล้ว เอาอะไร drift โชว์จังหวะนี้แหละ นี่อ่ะ งอเฟี้ยวฟ้าว่ะ ไหนครับผม ไหนอะ drift โชว์ drift โชว์งอ ไหนอะเป็นไง เอาละ drift โชว์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหสุดยอด ได้เฉยเลยฮ่อ เป็นไง drift หล่อจัดนะหล่อจัดนะ อืมอืม อุ้ยอุ้ย นี่อะเป็นไง โอ้ ถ้าถ้าเล่นเกมนี้ชินแล้วเราเราเราก็เราก็บังคับง่ายแล้วครับผม แต่ถ้า แต่ถ้าเพิ่งหัด drift อะมันจะค่อนข้างยากครับผมยากก่อนนะ แต่ถ้าเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชินแล้วครับผมนะ นี่ครับผม drift โคตรง่ายเลยฮะดูดิ ตอนนี้ผมชินแล้วครับผม นี่นี่นี่ นี่นี่เวลา drift ฮะนี่ครับผมความสามารถการแหกโค้งนะฮะ นี่ครับผมงอเป็นไง เฮ้ย นี่อะ นี่ครับผม นี่อะแหกโค้งอะแหกโค้ง โอ้ยโอ้ย นี่แหกโค้ง Need for Speed นะ โอ้ย โอ้ยบังคับยากจังวะ บังคับโคตรยากเลย นี่ค่อยๆเร่งค่อยๆเร่งเออ ทางเลี้ยวก็ต้องปล่อยเร่งด้วยนะปล่อยเร่งไม่ต้องเบรกหน้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยชนชนเลยเมื่อกี้ขออภัยด้วย ไม่ต้องเคารพมัน <laughs> นี่ครับผม drift โชว์อะ drift โชว์ นี่อะเฟี้ยวฟ้าว่ะ เบรกมือ นี่อะฮ่าฮ่าฮ่า อู้ได้สะได้หกแสนนะหกแสนสามหมื่นแปดพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้เงินสามหมื่นดอลลาร์ครับผมสามหมื่นเจ็ดพันดอลลาร์ นี่ครับผมมาเรามา drift ตรงนี้แหละนะฮะ นี่ครับผม drift โชว์ drift โชว์งอเฟี้ยวฟ้าว่ะ drift ลงเขา drift ลงเขา งอโคตรเท่อะโคตรเท่ อุ้ยอุ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเมื่อกี้ ดูดิจะได้หรือไม่อุ้ยอุ้ย โอ้โหได้หนึ่งแสนนะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บโอ้โห <laughs> โอเคเรามา drift ตรงไหนดีท่านผู้ชมเอามา drift ตรงนี้แหละ ไปเลยแมกนัมโอ้โห โหวิ่งสองร้อยกิโลอะโอ้โห สาย drift ฮะสาย drift อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้เกือบไปแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเอาเอาตกถนนตกถนนเอาเข้าไปโอ้ตกถนนตกถนนนะตกถนน อืมเป็นไงโอ้ หลบไปดิเพ่เออ เบรกเบรกเบรก เบรกไม่อยู่ โหดแมงเอ้ยเบรกไม่อยู่ มาทดลองดีมะไป ไปเลยยูฮู ยกล้อยกล้อ ดีมะ drift drift โอ้อันนี้ drift ยากพอสมควรนะเนี่ยถ้า drift แบบนี้ โอ้โหเป็นไงโอ้ยเบรกมือ เออสวย เออเออเออเอ้ยเอ้ย อ๋อตกถนนตกถนนตกถนนเอ้ยเวรกรรม เอ้ยเอ้ย เออเออโอเคโอเค นี่ เบรกมือ สวย นี่ใช้ได้วะ เอ้ยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหืมหืม ชนไปเลยเมื่อกี้ <laughs> ไปแล้วจังหวะนี้วู้ เบรกมือ หน่อยอ่ะเอ้ยเอ้ย เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาละจังหวะนี้อืม drift drift อุ้ยอุ้ยชนชน ไม่มีผลกระทบหรอกฮะไม่เหมือนฟอร์ซ่าฮะ นะครับผม เออโห เอ้ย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  โหนี่ไงเก็บครบสักที เก็บครบแล้วครับผมเก็บครบแล้ว อุ้ย โอ้ย ขับโคตรยากเลยอะดิฟโคตรยาก โอ้เป็นไงเฮ้ยเบรกมืองอโคตรเท่อะ หน่อยอะโอ้โห เอาละรถพี่ฮานนะรถพี่ฮานใส่ดิฟอะ โตเกียวดิฟอะ เออโอ้โห เยดโดใช้ได้ว่ะเยดโด หน่อยอ่ะโอ้โหเป็นไง หน่อยอ่ะงอโคตรเท่อะ อุ้ย เย่ ฮู้สุดยอดสุดยอด งอสามแสนอะ ใช้ได้ฮะใช้ได้ เซลฟี่ดิงอโอ้ยแดดจ้าแดดจ้า อ๋อถือว่าใช้ได้ครับผมนะฮะนี่รถพี่ฮานะ นี่ครับผมหล่อจัดนะโอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้ ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องผมด้วยเพื่อเป็นการกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้ไว้พอเท่านี้ก่อนนะครับโอเคสวัสดีครับ